กลิ่นของแก๊สไข่เน่ามันจะเป็นกลิ่นฉุนๆเหมือนตัวของไข่เน่าถ้าเราได้กลิ่นประมาณนี้นะครับให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่าน่าจะเกิดจากตัวแก๊สไข่เน่าตัวนี้ควรจะพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าเข้าไปอยู่ในห้องนั้นนะถ้าเราเข้าไปแล้วเราใช้เวลานานอยู่ในห้องนั้นมันก็จะทำให้เราสูดดมเข้าไปเยอะแล้วโอกาสที่เราจะเสียชีวิตหรือได้รับอุบัติเหตุหรืออันตรายเนี่ยก็จะมีเยอะเช่นเดียวกัน ตัวแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าแก๊สไข่เน่าที่เราเรียกกันจริงๆแล้วทางเคมีเนี่ยนะครับมันคือมีสูตรเป็น เอช สอง เอส ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์โดยตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ไม่มีสีแต่ติดไฟได้อาจจะก่อให้เกิดการระเบิดได้ถ้ามีการสะสมกันปริมาณเยอะๆคุณสมบัติหนึ่งของมันนะครับก็คือจะมีกลิ่นคล้ายๆกับไข่เน่าเราก็เลยเรียกแก๊สเหล่านี้นะครับว่าเป็นแก๊สไข่เน่านั่นเองบริเวณที่เราสามารถเจอแก๊สไข่เน่าได้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่มีการสะสมของพวกของเศษอาหารสิ่งปฏิกูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำนะครับหรือแม้แต่ท่อต่างๆที่เป็นทางระบายน้ำในบ้านในครัวเรือนอย่างเงี้ยนะครับเนาะถ้าเกิดว่ามีการอุดตันมีการสะสมของสิ่งปฏิกูลก็สามารถก่อให้เกิดตัวของแก๊สไข่เน่าได้นะครับหรือแม้แต่ในธรรมชาติจริงๆก็มีอยู่เช่นบริเวณน้ำพุร้อนก็จะมีตัวของก๊าซไข่เน่าตัวนี้เกิดขึ้นด้วยแต่อาจจะได้กลิ่นบ้างอาจจะเป็นความเข้มข้นไม่สูงมากนักครับ ตัวของแก๊สไข่เน่าตัวนี้ถ้าเราสูดดมเข้าไปเยอะๆมันจะเข้าไปจับแล้วก็หยุดการทำงานนะครับของเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าไซโตโครมออกซิเดสครับซึ่งเป็นเอนไซม์ที่อยู่ในไมโตคอนเดรียโดยไมโตคอนเดรียเนี่ยเอาง่ายๆครับก็คืออยู่ในเซลล์ของมนุษย์ของเราอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมันไปจับปั๊บแล้วหยุดการทำงานของตัวเอนไซม์ตัวนี้มันก็ส่งผลให้เซลล์เหล่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเกิดการหายใจระดับเซลล์ได้การที่เซลล์เหล่านั้นอาจจะนำไปสู่การตายหรือไม่ไม่ทำงานได้ในที่สุดก็เลยทำให้ร่างกายของเราก็จะหยุดหายใจหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดครับ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นในบริเวณนั้นด้วยนะครับสงสัยว่าบริเวณนั้นมีความเข้มข้นสูงสักหลักร้อยถึงห้าร้อย พี พี เอ็ม นะครับมันจะส่งผลให้เกิดการระคายเคืองในเบื้องต้นการแสบของดวงตาของผิวหนังอันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไม่ควรเข้าไปแล้วแต่ถ้าเกิดสูงในหลัก ห้าร้อย พี พี เอ็ม หนึ่งอันนี้ก็จะสูดดมเข้าไประยะหนึ่งเนี่ยระบบการหายใจจะเริ่มผิดปกติและนำไปสู่การเสียชีวิตได้ในเวลาต่อมาแต่ถ้ามันเข้มข้นระดับ พัน พี พี เอ็ม เลยเราสูดดมไปสัก สองถึงสาม นาทีอย่างเงี้ยก็จะเสียชีวิตในทันทีถ้าเราสงสัยว่าบริเวณนี้หนึ่งคืออากาศไม่ถ่ายเทหรือว่าอากาศถ่ายเทไม่สะดวกแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่องแคบๆบริเวณแคบๆควรหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปช่วยควรติดต่อเจ้าหน้าที่จะมีความเชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเหลืออย่างน้อยที่สุดนะครับเนาะเราอาจจะ save ตัวเราเองได้ด้วยเพราะถ้าเราเข้าไปเนี่ยนะครับเราอาจจะเป็นผู้เสียชีวิตรายต่อไปก็ได้นะครับ ตัวแก๊สไข่เน่านะครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะถ้าเราได้กลิ่นแก๊สไข่เน่าเหล่านี้นะครับพยายามอย่าเข้าไปใกล้หรือว่าหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นนะครับไปอยู่ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทสะดวกมันจะช่วยทำให้เราได้รับแก๊สไข่เน่าเนี่ยในความเข้มข้นที่น้อยลงก็จะลดอันตรายลงได้รวมถึงนะครับในหน่วยงานภาครัฐหรือว่าบ้านเรือนต่างๆควรตรวจสอบตัวท่อหรือว่าบ่อบำบัดเหล่านี้นะครับเนาะให้มันมีการถ่ายเทของอากาศได้สะดวกอยู่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าไม่มีการหมักหมมหรือสะสมของตัวนี้เยอะๆเกิดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือแก๊สไข่เน่าเยอะๆมันอาจจะเกิดการระเบิดหรือเกิดการปะทุขึ้นมาได้หลังหลายๆเคสที่เราเคยเห็นในหลายๆประเทศที่บางทีอาจจะเห็นโถส้วมระเบิดออกมาหรือว่าเห็นตัวของบ่อบำบัดบ่อเกิดเงี้ยระเบิดออกมาได้เพราะฉะนั้นนะครับหมั่นตรวจสอบเหล่านี้ให้มีอากาศถ่ายเทตลอดไม่มีสิ่งอุดตันในท่อต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วย ลดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากแก๊สไข่เน่าได้ครับ ไม่พลาดสาระวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่าย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง YouTube ช่อง PSU Official เพื่อรับสาระความรู้และเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์มอ กันนะครับ